สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางแพรวพรรณ ศรีวิชา นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูรุ่นที่ 8 ห้อง 2 เลขที่ 6 วันนี้จะมานำเสนอนะคะ วัยเด็กตอนต้นหรือวัยก่อนเรียน เป็นวัยที่มีอายุอยู่ในช่วง 2-6 ปี วัยนี้พัฒนามาจากวัยทารก เด็กเริ่มรู้จักบุคคล สิ่งแวดล้อม สิ่งของ สามารถใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้หลากหลาย เริ่มเข้าใจลักษณะการสื่อสาร และสามารถใช้ภาษาได้มากขึ้น จากสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่และ มีความสามารถดังกล่าวกระตุ้นให้เด็กต้องการแสดงความสามารถที่มีอยู่ วัยนี้จึงมีลักษณะเด่นคือชอบแสดงความสามารถ ชอบอาสาช่วยเหลือ ชอบประจบ ซุกซน อยากรู้อยากเห็น ช่างถาม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชอบปฏิเสธ ค่อนข้างดื้อ ต้องการมีอิสระ เป็นตัวของตัวเอง รู้จักพึ่งพาตนเอง และไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ พัฒนาการทางด้านร่างกาย เด็กวัยนี้เริ่มมีทักษะการเคลื่อนไหว และสามารถใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น ระบบกล้ามเนื้อและประสาทสัมผัสทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังนั้นเด็กจะชอบช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เช่น การป้อนข้าวเอง การแต่งตัว การใส่รองเท้า อาบน้ำ หวีผม หรือการเขียนหนังสือหยิบจับต่างๆของเล่น และกลุ่มเพื่อนๆ สามารถเดิน วิ่ง กระโดด ห้อยโหนอย่างคล่องแคล่ว และไม่รู้จักเหนื่อยเพราะการได้เล่นกับเพื่อนและช่วยให้เด็กรู้สึกอบอุ่น ไม่ถูกทอดทิ้ง ในส่วนของพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะ เด็กวัยนี้จะมีพัฒนาการการแสดงออกด้านอารมณ์ที่ชัดเจน เปิดเผย อิสระ ทั้งอารมณ์ที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจ มักจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจตัวเอง ดื้อรั้น หงุดหงิด โมโหร้าย ชอบปฏิเสธ อารมณ์ในทางลบที่เด็กแสดงออกจะค่อยๆลดลงเมื่อเด็กต้องเข้าสังคมในกลุ่มเพื่อน อย่างไรก็ตามเด็กวัยนี้สามารถสร้างความรักและความผูกพันกับบุคคลอื่นได้เช่น เพื่อนสนิท ผู้เลี้ยงดู เพื่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ สำหรับลักษณะอารมณ์เด่นๆที่มักเกิดขึ้นในเด็กวัยนี้คือ อารมณ์โกรธ อารมณ์รัก อารมณ์กลัว อารมณ์อยากรู้อยากเห็น อารมณ์อิจฉาริษยา และอารมณ์ร่าเริง พัฒนาการทางอารมณ์ของเด็กวัยนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการเลี้ยงดูของพ่อแม่ และมีความสำคัญต่อการพัฒนาความรู้สึกมั่นคงของเด็กต่อไป และความรู้สึกที่มั่นคงทางอารมณ์จะช่วยพัฒนาให้เด็กมีการพัฒนาความเจริญงอกงามด้านจิตใจ และสามารถเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆด้วยความเต็มใจและมั่นใจยิ่งขึ้น ในส่วนของพัฒนาการทางด้านสังคม เด็กวัยนี้จะมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วและชัดเจน ชอบเข้าสังคมกับกลุ่มเพื่อนบ่อยขึ้น เป็นสมาชิกในกลุ่มเพื่อนได้โดยพยายามปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่ม ซึ่งอาจแสดงออกโดยการแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่น ให้ความร่วมมือ ยอมรับฟัง แสดงออกถึงความเป็นผู้นำ ชอบเล่นบทบาทสมมุติ เช่น พ่อ แม่ คุณครู นักเรียน ตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างเพศ พยายามช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลืองานบ้าน เช่น ซักผ้า เก็บของ ล้างจาน ปิดเปิดไฟ พัดลม โทรทัศน์ ได้จากการสังเกตผู้ใหญ่ และการลองกระทำด้วยตนเอง พัฒนาการทางด้านสติปัญญา วัยนี้เป็นวัยที่ชอบแก้ปัญหาตามความคิดและวิธีการของตนเอง ชอบอิสระ แสดงหาวิธีการต่างๆ จากการทดลองปฏิบัติผิดถูก การซักถาม การเปรียบเทียบ การคิด การเจริญงอกงามทางสติปัญญา สามารถสังเกตได้จากลักษณะพฤติกรรมการแสดงออกทางการเล่น การสามารถจำสิ่งของหรือบุคคลต่างๆ อย่างถูกต้อง สามารถบอกความเหมือน ความต่าง มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก กล้านำเอาสิ่งของที่มีอยู่มาสัมพันธ์กัน ประกอบกับเด็กวัยนี้สามารถใช้ภาษาได้ดีขึ้น เข้าใจภาษา ความหมายของคำใหม่ๆ อ่านและเขียนได้ดีขึ้น การส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาที่เหมาะสมจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ จะช่วยให้เด็กมีวิธีการคิด เรียนรู้ที่เหมาะสม และก่อให้เกิดทางเลือกและวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ซึ่งจะช่วยพัฒนาต่อการพัฒนาในวัยต่อๆไปนะคะ จากข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สรุปได้ว่าเด็กวัยตอนต้นหรือวัยก่อนเรียน เป็นวัยที่มีพัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านบุคลิกภาพ ซึ่งจะเด่นชัดที่สุด กล่าวคือเด็กวัยนี้จะมีความต้องการเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด ปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และผู้อื่น ขณะเดียวกันเด็กวัยนี้จะเริ่มเรียนรู้ในการมีเหตุผล และมีความสามารถในการคิดทางด้านคุณธรรม จริยธรรม ดังนั้นการเลี้ยงดูที่เหมาะสมสำหรับเด็กวัยนี้จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการและมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมต่อไป
ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ